เนื่องจากเป็นวันทำบุญประเพณีของพวกเฮา เอิ้นว่าบุญข้าวสาก บุญข้าวสลาก บุญข้าวกระยาสารท ก็แล้วแต่ต่างถิ่นฐานก็เอิ้นบ่คือกัน สำหรับบ้านเฮาก็เอิ้นว่าข้าวกระยาสารท บุญข้าวสาก ข้าวสากหรือข้าวสารท เอิ้นง่ายๆ บุญข้าวสาก ที่จริงน่าจะเป็นข้าวสาก เป็นความเชื่อประกอบกับหลักคำสอน ความเชื่อกับคนโบราณของพวกเฮามีความเชื่อว่า วันนี้เป็นวันปล่อยผีปล่อยเปรต ออกมารับส่วนกุศลจากญาติพี่น้องของพวกเฮาที่ล่วงลับไป อันนี้ก็เป็นความเชื่อ หลักความจริงก็เป็นหลักคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่า บุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว มันมีพวกหนึ่งที่รอรับส่วนกุศลจากญาติพี่น้องเฮาอยู่ มีจำพวกเดียว พวกนั้นก็ชื่อว่าปรทัตตุชีวีเปรต เปรตมีอยู่ 12 จำพวก ใน 12 จำพวกมีพวกเดียว ที่จะรอรับส่วนกุศลจากญาติพี่น้องของเปรตที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไป บุคคลที่ตายไปแล้วไปเป็นเปรตที่ไปเกิดในภูมิเปรตชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าปรัตถตุชีวิเปรต จะได้รับส่วนกุศลจากญาติพี่น้องอุทิศส่วนกุศลไป ต้องจำไว้ได้ จะได้รับส่วนกุศลที่ญาติพี่น้องอุทิศไป ถ้าพี่น้องบ่อุทิศไปก็บ่ได้รับได้บัดนี้ ก็อยู่รอท่าญาติพี่น้องทำบุญอุทิศไปให้ รออยู่จั่งซั้นล่ะ ในครั้งพุทธกาล พระเจ้าพิมพิสาร มีญาติที่ตายไปแล้วเป็นเปรตชนิดจำพวกปรัตถตุชีวิเปรต ไปอยู่เปรตชนิดนั้นรอรับจากส่วนกุศลจากญาติพี่น้องเป็นเวลาถึง เพิ่นบอกว่าถึง 92 กัปนะ ก็บ่ได้รับจักเทื่อ พี่น้องบ่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้จักเทื่อ ก็เลยคิดว่ามีญาติเกิดอยู่ เมืองราชคฤห์ ที่มีชื่อว่าพระเจ้าพิมพิสาร เปรตทั้ง เบิดที่เป็นญาติกันเพิ่นว่าสี่ตน เปรตสี่ตนที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารก็เลยมาแสดงตนให้พระเจ้าพิมพิสารเห็นว่า มีญาติรอรับส่วนกุศลอยู่แสดงอาการต่างๆนานาบางทีก็ได้ยินเสียง เปรตบ้างได้เสียงกรีดบ้างได้ยินเสียงโป่งโป่งเป่งเป่งซึ่งผิดปกติของแต่ละค่ำคืนก็สงบสงัดเนี่ย เมื่อนั้นก็มีเหตุการณ์บ่ปกติเกิดขึ้นพระเจ้าพิมพิสารนี่กลัวย้านยักเสียจังใด ก็เก็บความย้านไว้ในใจ ว่ามื้ออื่น เช้าจะไปกราบถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปรตก็แสดงวิธีการต่างๆนานาในเปรตสีตนนี่ก็หมายความว่าเป็นเปรตที่ เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารแต่ก่อนหลายปานใดเพิ่นว่าตั้งแต่ตายไปแล้วไปเกิดเป็นเปรตปรทัตจูชีวิเปรตที่ไปอยู่หั่นเป็นเวลาถึง92ปีน่ะผ่านมาเท่านี้บ่ทันได้รับส่วนกุศล จากญาติพี่น้องทำบุญอุทิศไปให้เลย นะก็เลยมาแสดงอาการดังที่ว่านี่เมื่อตื่นเช้าขึ้นมาพระเจ้าพิมพิสารก็ไป วัดเวฬุวัน ไปกราบเรียนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งประทับอยู่ ในเวฬุวันนั้นว่าเมื่อคืนนี้กับผม มีเหตุการณ์เกิดขึ้นใน วัง ของข้าพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็เลยถามเป็นจังได มีเหตุการณ์จังไดก็เว้าสู่ฟัง อ๋อพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอ๋อญาติของมหาบพิตร ที่ล่วงลับไป ไปเกิดในปรทัตตูชีวิเปรต เป็นเวลานานถึง92กัปบ่ทันมีไผ ทำบุญส่วนกุศลไปให้ เขาต้องการให้มหาบพิตรทำบุญ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้พระเจ้าพิมพิสารก็เลยถามต่อไปว่าการทำบุญอุทิศส่วนกุศลนี่เฮ็ดจังใดจังสิได้ผลอันเลิศ แก่ญาติของข้าพระพุทธเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วนั้น พระพุทธเจ้าก็บอกหลัก4ประการ 1ผู้ให้ผู้รับมีศีลก็หมายความว่า ผู้ที่เฮาทำบุญส่วนกุศลอุทิศส่วนกุศลไปให้นี่จะต้องมีศีล ตามภาวะของตนภาวะของตนในที่นี้ก็คือความเป็นฆราวาส ก็ดีความเป็นสามเณรก็ดีความเป็นอุบาสกอุบาสิกาศีล8จังซี่ หรือความเป็นพระจังซี่227จังซี่ละผู้ใดจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลต้องมีศีล ตามภาวะของตนนั้น บริสุทธิ์ ศีลจะต้องบริสุทธิ์จังซี่นะ พุทธเจ้าบอก แล้วก็ผู้รับก็หมายถึงว่าปฏิฆาหกผู้รับ ผู้ให้ก็เอิ้นทายก ผู้รับก็เอิ้นปฏิฆาหกนะผู้ให้ผู้รับทั้งสองคนเนี่ยจะต้องมีศีลตามภาวะของตน อย่างพระเอาเนี่ยรับทายทาน พวกเฮาเนี่ยก็ต้องมีศีลตามภาวะของตนศีลสามเณรมีศีล10พระต้องมีศีล227ต่างๆสินะ หรือถ้าเป็นภิกษุณีก็ มีศีล311สิกขาบทนะ เป็นผู้รับ ทายทานของทายกนั้น นี่เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองของนั้นได้มาโดยชอบธรรมคำว่าชอบธรรมก็หมายถึงว่าของที่ได้มาบ่ไปฆ่าเขาบ่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจังซี่นะไป เบียดบังได้ของมาโดยการเบียดบังโดยวิธีการต่างๆก็แล้วแต่ละนะไปลักซกยกหอก็ดีไปเบียดบังโดยวิธีใดก็ตามได้มาอันนั้นคือของได้มาโดยบ่ชอบธรรมไปฆ่าชีวิตเขาฆ่างัวฆ่าควายฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าปูฆ่าปลา มาทำบุญส่วนกุศลอุทิศส่วนกุศลนี่ บ่ได้ได้บุญแต่บ่ได้ แต่ว่าที่อุทิศไปแก่ผู้ตายบ่ได้ เพราะหยังเพราะมันบ่เป็นพลังบุญบ่หลายบ่เป็นพลังบ่สามารถ ถึงแก่บุคคลที่ล่วงลับไปแล้วได้ จะต้องของนั้นได้มาโดยชอบธรรมจริงๆเป็นของได้มาโดยลำแข้งของตนเองและได้ด้วยทรัพย์ของตนเองสินะซุมื้อนี้มันก็มีที่เขาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเขาก็ฆ่าได้อยู่เอาไปซื้อยามได้ก็ได้ แต่อย่าไปสั่งเขาได้ไปสั่งเขาบอกว่าเอาคนละครึ่งเด้อหรือไปสั่งเขาฆ่าบ่ได้ ต้องไปซื้อโลดนะไปจองไว้ว่า ข้อยสิทำบุญข้อยอยากได้เนื้อจัก100 กิโลหรือ50 กิโล แล้วแต่ สั่งจังซี่บ่ได้ ต้องไปซื้อโลด เขาก็ขายของเขาโดยปกติน่ะเนื้อ หมูปูปลาต่างๆเขาขายปกติของเขาที่มันตายแล้วบ่แม่นเฮาไปสั่งเอาได้สั่งปลาจัก20 กิโลเขามีสาก็ไปสั่งเขา หรือพวกเขาขายปลานิล ก็เอาขอซื้อปลานิลแหน่จัก50 กิโลบ่ได้ ต้องไปซื้อเลย ซื้อตอนเขามาผู้ให้จะต้องบ่ไปฆ่าสัตว์ นะ เพราะว่ามีศีลเด้ เขาจะต้องมีศีลเด้นี่ก็ของได้มาโดยชอบธรรมอันที่สามจะต้องอุทิศ ส่วนกุศลไปแก่ผู้ล่วงลับข้อที่สามเลย เราจะต้องอุทิศส่วนกุศลที่เรากระทำแล้วครั้งนี้ ข้าพเจ้าขอประมวล บุญทั้งหลายที่เกิดจากการกระทำครั้งนี้ให้แก่ ญาติของข้าพเจ้าที่มีชื่อว่าบอกนามสกุลนำก็ได้ ที่ล่วงลับไปแล้ว นั่นแล้วก็แผ่ไปแผ่ไปก็เป็นการอุทิศเป็นอาการของใจเด้ ใจเป็นผู้ระลึกถึงบุญ ถึงสิ่งที่เฮาเฮ็ดที่เป็นบุญ ทั้งหลายทั้งปวงในมื้อนี้ แล้วก็น้อมใจไปว่าบุญส่วนนี้ ข้าพเจ้าอุทิศไปให้แก่บุคคลผู้นั้นที่เป็นญาติของเขาพระเจ้าที่ล่วงลับไปนั่นนะ โดย ให้แบบอุดรูดเลยได้ให้เบิดเลย บุญที่เกิดจากทั้งเบิดนี่อุทิศ มอบให้ผู้ล่วงลับไปเฮาจะต้องระลึกจังซี่ จังสิเป็นการอุทิศเด้ บ่เกี่ยวกับตรวจน้ำเด้ตรวจน้ำเป็นองค์ประกอบหนึ่งซึ่ง พวกลัทธิพราหมณ์เขาเพื่อปฏิบัติกันมาเขาก็เฮ็ดกันสืบทอดกันมา จนถึงพวกเฮานี่พวกพราหมณ์นะ พวกเฮาก็เป็นส่วนหนึ่งน่ะ นับถือพราหมณ์นำนั่นแหละหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ในการดำเนินไปของชีวิตมันจะไป มีพวกพราหมณ์เข้าไปนำนะแม้แต่วัฒนธรรมของประเทศเฮานี่ก็ไปเอาวัฒนธรรมของพราหมณ์ซึ่งชุมชนหรือประชาชนของพวกเฮาถือปฏิบัติกันมาก็เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมสืบทอดกันมา เอามาขยายความ ขยายการปฏิบัติออกไปกว้างขวาง ที่วัดเฮานี่ก็ถือปฏิบัติตามนั้นแต่ต่อไปจะตัดออกละเรื่องการตรวจน้ำจะตัดออก ในพิธีกรรมว่าจะเป็น บุญกฐินบุญผ้าป่า ต่างๆนานาเราจะตัดออกที่ตรวจน้ำเอาไปเผาถิ่ม <laughs> เฮาก็เฮ็ดไปตามเขามาจริงๆบ่แม่นหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามาสอนให้อุทิศน้อมจิตและก็ ประมวลบุญของตนที่เฮ็ดแล้วมื้อนี้หรือมื้อใดๆก็ตามนะประมวลมาทั้งเบิดที่เป็นบุญอุทิศให้แก่ บิดามารดาของเฮาที่ล่วงลับไป อันนี้เป็นข้อสำคัญเลยสองข้อเบื้องต้นคือ1เฮาจะต้องมีศีล2ของนั้นจะต้องได้มาโดยชอบธรรมอันที่3เฮาจะต้องอุทิศให้เป็นงานของเฮาสิตั้งสามข้อนี่ถ้าว่าจันบ่ถึงแก่ผู้ตายได้มาในข้อที่4นี่เป็นเรื่องของผู้ตายบัดเรื่องที่4นี่เป็นเรื่องของผู้ตายผู้ตาย จะต้องอยู่ในปรัตถตุชีวิเปตเท่านั้น อันนี้สำคัญคือกัน พวกเราต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจน ผู้ตายจะต้องอยู่ในปรัตถตุชีวิเปตตายไปแล้วจะต้องไปเกิดในปรัตถตุชีวิเปตเท่านั้น ถ้าไปเกิดอยู่บนอื่นเนี่ยบ่ได้ได้บัดนี้ ในเปรต เปรตอื่นก็บ่ได้นะ ก็ได้อยู่แต่เปรตปรทัตตูชีวีเปรตนี่เท่านั้น ถ้าพ่อแม่เฮาตายไปแล้วเป็นงัวเป็นควาย ก็บ่ได้อุทิศส่วนกุศลบ่ได้เลย พ่อแม่เฮาตายไปแล้วไปเกิดเป็น เทวดา อยู่ชั้นใดก็ตาม ในหกชั้นน่ะ ก็บ่สามารถที่จะรับส่วนกุศลนี้ได้ เพราะมันบ่แม่นบ่อนมัน บ่อนที่รับก็มีบ่อนเดียวนี่ ฉะนั้นการทำบุญอุทิศส่วนกุศล จึง เสี่ยงต่อการที่จะได้รับหรือบ่ได้รับ นะ พระพุทธเจ้าจึงเน้นให้ทำความดีในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ หลังจากการตายอย่าไปหวัง 100% อย่าไปหวังอะนะ บางเทื่อมันก็บ่เฮ็ดให้เฮา ญาติพี่น้องบ่เฮ็ดให้เฮา ผ่านไปถึงเท่าใดล่ะ 92 กัปก็ยังบ่ทันมีผู้เฮ็ดให้อย่างญาติของพระเจ้าพิมพิสารนี่เด้ ก็เป็นจั่งซั้น ฉะนั้นผู้รับจะต้อง อนุโมทนา ผู้ที่จะอนุบุญได้ก็คือ ต้องอยู่ในปรทัตตูชีวีเปรตนั่น ถ้าเป็นงัวเป็นควายก็รับบ่ได้ เขาก็มีอาหารของเขา เป็นงัวเป็นควายเขาก็มีหญ้ากินนั่นแหละ คันเป็นสัตว์อื่นๆ ก็เป็นเทวดาเขาก็มีเครื่องอยู่ของเขา มีที่รองรับไว้เบิดเลย ถ้าไปสัตว์นรก ตกนรกก็บ่ได้รับได้ เปรตชนิดอื่นก็บ่ได้รับ ฉะนั้นจึงเสี่ยงที่ว่านี่แหละ ผู้ใดบ่อยากให้เปรตมาหลอกเหมือนพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย มันมีคาถา <laughs> คาถามาแต่โบราณ อาตมาก็จำได้ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยมาเลย ทุสนะโส เป็นคาถากันเปรตที่จะมาขอส่วนบุญนี่ แบบพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย เพิ่นบ่มีคาถาหรือจั่งใดอะ บ่มีดอกเนาะ เปรตก็เลยมาหลอกหลอนแสดงอาการ ขอส่วนบุญหั้นนะ ก็เฮาบ่รู้จักว่ามันขอ ลางเทื่อมันก็กรีดฮ้อง ในมุมนั่นมุมนี้ในตำหนักราชวัง เกิดกลัวเกิดย้าน ดังบ่อนนั้นแน่ ดังบ่อนนี้แน่เนี่ย <coughs> อันนี้ก็คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ คนโบราณเฮาก็คิดเลยไปอีกบาดว่า คนตายไปนี่ เขามีเวลาเปิดโลก คิดแล้วก็เว้า คิดว่าแล้วก็เว้า แต่บ่มีวันเวทเปิดโลกเด้ ต้องไปอยู่ในปรทัตตูชีวีเปรตอย่างเดียวเด้ล่ะ จั่งสิได้ คนโบราณก็คิดว่าเขาต้องมารอรับส่วน มากินข้าวนำพวกเฮา ก็เลยพากันห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่ต่างๆ นานา ซึ่งบ่แม่นหลักคำสอน นั่นเป็นความคิดของพวกเฮา บ่แม่นความจริง ความจริงก็คือหลักคำสอน หลักเหตุที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่บอกไว้นี่ พระพุทธเจ้าของเฮาเป็นผู้รู้แจ้งโลก โลกในที่นี้มีอยู่สามโลก หนึ่ง มนุษย์โลก สอง เทวโลก เทวโลกรวมถึงพวกเปรต พวกสัตว์นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉานด้วยได้ เพิ่นฮู้แจ้งโลก เทวโลกก็ฮู้แจ้ง มนุษย์โลกเพิ่นก็ฮู้แจ้งเบิดว่าในโลกของมนุษย์มีหยังแหน่ ไผมาเกิดโดยกรรมมีหยัง คุณงามความดีความชั่วอิหยัง มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณ ความเฉลียวฉลาด ความโง่เขลาเบาปัญญา แต่ละท่านละคนบ่คือกัน ขึ้นอยู่กับกรรมดีกรรมชั่วของบุคคลผู้นั้นสั่งสมมา นั่นก็เป็นเหตุให้มาเกิด เพราะมีกรรมดีกรรมชั่วเป็นเหตุให้มาเกิด จริงๆ เหตุให้มาเกิดก็คือกิเลสเครื่องเศร้าหมองของใจ ซึ่งเป็นความกิเลสคือความอยากที่มีอยู่ในใจเฮานี่แหละ มาแต่ไหนแต่ไรนี่แหละ เป็นเหตุให้มาเกิด คันเมื่อมาเกิดแล้วเกิดตามกรรมบัดนี้ กรรมดีและกรรมชั่วของพวกเฮานั่นแหละ ถ้าเฮาบ่มีกิเลส บ่มีอวิชชา การเกิดก็จะบ่เกิดขึ้น กรรมดีกรรมชั่วทำไปแล้วเป็นอโหสิกรรมไปได้เลย บ่ให้ผลสำหรับพวกที่บ่มีกิเลส พวกที่มีกิเลสเนี่ยเป็นเหตุให้มาเกิด เกิดตามบุญตามกรรมของบุคคลผู้นั้นสั่งสมมา พุทธเจ้าฮู้แจ้งจริงสิ จุตูปาตญาณ มองเห็นสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาเกิด มาจุติในโลกมนุษย์เฮานี่ มาจากไสจึงมาเกิด เหตุใดจึงมาเกิดเป็นคน เหตุใดจึงมาเกิดเป็นหมูเป็นหมา เหตุใดจึงเกิดมาเป็นคนทุพพลภาพ เหตุใดจึงมาเกิดเป็นบุคคลที่มีความเฉลียวฉลาด ต่างๆ นานา พระพุทธเจ้าฮู้แจ้งเบิดเลยว่าเพราะจึงซี้จึงซี้ จึงเป็นเหตุให้บุคคลผู้นี้เกิดมา บุคคลที่มีปากแหว่งจมูกโหว่ต่างๆ นานา เกิดจากกรรมใด พระพุทธเจ้าฮู้ได้ พวกเฮาบ่ฮู้ได้ ฉะนั้นคำว่าฮู้แจ้งโลกจึงหมายความว่าฮู้แจ้งจั่งซี้ หนึ่ง มนุษย์โลก สอง เทวโลก เพราะมันทำความชั่วหยังก็จึงไปเกิดเป็นเปรต เพราะมันทำความชั่วชนิดใดจึงไปตกนรก เพราะมันทำความชั่วหยังจึงเป็นเหตุให้เกิดเป็นอสุรกาย เพราะมันทำความชั่วหยังจึงเป็นเหตุให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน จั่งซี้ พุทธเจ้าฮู้จั่งซี้ ฮู้เบิดว่าเพราะเหตุใด มันมีอีกโลกหนึ่งก็เรียกว่าพรหมโลกว่านี่ หนึ่ง มนุษย์โลก สอง เทวโลก หมายถึงเทวดงว่าพรหมโลกบัดนี้ พรหมโลกหมายถึงพวกพรหม พวกภาวนาทำความดีหลาย ได้ฌาน ได้สมาบัติ ตายไปเลยเกิดเป็นพรหม เป็นพรหมโลก อันนั้นเพิ่นก็ฮู้จักว่าเพราะเหตุใดจึงไปเหตุ พรหมมันมีอยู่ 20 ชั้นน่ะ เพราะเหตุใดทำความดี ทำฌานสมาบัติได้ขนาดใดจึงเป็นเหตุให้ไปเกิดเป็นพรหม ชั้นที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ตลอดถึง 20 ชั้นน่ะ เพราะเหตุใด พระพุทธเจ้าฮู้เบิดเลย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงฮู้แจ้งโลกตามที่พวกเฮาให้ฉายาเพิ่นว่าเป็นผู้รู้แจ้งโลกพระองค์เจ้าประกาศตนเองว่าเรารู้แจ้งโลกด้วยเด้เพิ่นประกาศตนเองเด้ฉะนั้นเพิ่นจึงบอกเฮามาบอกเฮาให้เฮ็ดเอาในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่นี่อย่าไปรอเด้ไปรอตายเขาสิเฮ็ดให้นี่อย่าไปคิดเลย ได้บ้างบ่ได้บ้างดังที่ว่ามานี่ล่ะบางเทื่อก็ไปเกิดเป็นงัว ก็กินหญ้าไปทีละ ถ้าเกิดเป็นแมงบ่งก็กินใบไม้ไปทีละหรือเกิดเป็นสัตว์สาราสิ่งต่างๆก็กินไปตามภาวะความเป็นของเจ้าของเป็นเสือก็ล่าเขากินต่างๆนานาเฮาก็สิเห็นนะว่ามันเป็นจังซั่นฉะนั้นผู้ใดไปเกิดเป็นสัตว์ชนิดที่กิน ชีวิตของสัตว์อื่นๆซ้ำกรรมต่อไปบ่มีที่สิ้นสุดนะคาถาบ่ให้ผีเปรตมา แสดงนะเพิ่นเว้ามาบ่แม่นเว้ามาแต่ไหนแต่ไรได้ล่ะคนยุคใหม่จะบ่ฮู้นะยุคเก่ารุ่นเล่านี่ได้ยินพ่อเว้าให้ฟัง ทุสะนะโส เปรตพระเจ้าพิมพิสารนี่มีสี่โตที่มันแสดงให้พระเจ้าพิมพิสารเห็นต่างๆนานาเนี่ยสี่โตนี่เพิ่นว่าทำกรรมมาคือแต่ก่อนน่ะมันมีโรงทานเขามีโรงทานแต่ก่อน ในครั้งพุทธกาลก็ดีหลังพุทธกาลไปเป็นจารีตขนบของสังคมที่เขามีร่ำรวยเขาก็เฮ็ดโรงทานขึ้น สองโรงหรือหลายๆโรงก็ตามแต่ว่าสองอย่างนะอย่างหนึ่งแจกแก่บุคคลทั่วไปบุคคลทั่วไปที่ตกทุกข์ได้ยาก ก็ไปขอเขาก็จะเฮ็ดอาหารเป็นโรงทานบักใหญ่แจกเช้าแจกแลงหรือแจก3ครั้งครั้งอิหยังก็แล้วแต่บางเทื่อก็แจกครั้งเดียว แจกคนแต่ก่อนโรงทานมามีมาแต่ก่อนครั้งพุทธกาลพุ่นได้ มาฮอดยุคพุทธกาลก็มี พวกเขาเฮ็ดโรงทานนี่ก็สืบมา จากตรงนั้นแหละบาดนี้ญาติของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยพระราชาก็จ้างเศรษฐีก็จ้างนะ จ้างให้ไปเฮ็ดอาหาร ถวายพระ มันคือสองอย่างอย่างหนึ่งแจกคนทั่วไปอย่างหนึ่งถวายนักบวช บ่แม่นพระก็ตามถวายเป็นนักบวชหมู่ของนักบวชทั้งหลายพวกสี่คนเนี่ยแบ่งพากันแบ่งเบียดบัง เอาของที่เขามีในโรงทานน่ะ ไป ให้ครอบครัวเจ้าของกินแทนที่สิเอา มาถวายพระหรือถวายนักบวชชี พราหมณ์ต่างๆตลอดถึงนักบวช ต่างๆมีหลายนักบวชเลยพวกอาชีวกก็มีพวก ดาบสก็มีฤาษีก็มีจังซี่นะนานๆก็จะไปขอโรงทานสิทีหนึ่งจังซี่นะ พวกนี้ก็เบียดบังเลยเบียดบังหลัง โดยเฉพาะยิ่งในยุค คือในกัปต่างๆที่ว่า90กว่ากัปผ่านมามันก็มีบางกัปมันก็มีพระพุทธเจ้าได้ สอนเรื่อง มีพระสงฆ์นะโรงทานมันก็มียืนพื้นอยู่มาโดยตลอดนั่นแหละอาจจะเป็นที่เขาถวายสงฆ์ พระราชาก็ดีเศรษฐีก็ดีจัดถวายเพื่อสงฆ์ พวกนี้ก็เฮ็ดของถวายพระสงฆ์ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เบียดบังเอามาใส่ส่วนตัว กินของสงฆ์บัด จัดเขาเป็นกินของสงฆ์ โดยผลบาปตรงนั้นก็เป็นเหตุให้ไปเกิดเป็นเปรตทรมานอยู่เปรตเป็นเวลานาน จากนั้นจึงเกิดกลับมาเกิดเป็นปรทัตตุชีวีเปรต ก็มาล่ออยู่ ญาติพี่น้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ได้รับญาติของพระเจ้าพิมพิสารได้รับ ก็มาเข้าฝันพระเจ้าพิมพิสารว่า บุญกุศลที่มหาบพิตรทำอุทิศไปให้ในพวกกระผมได้รับแล้วแต่ว่าเครื่องนุ่งห่มบ่ทันใด บ่มีก็ยังเปลือยกายอยู่พระเจ้าพิมพิสารก็เลยไปถามไปกราบทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่า ต้องทำบุญถวายพระแก่พระสงฆ์อุทิศส่วนกุศลไปอีก พวกนั้นก็มาเข้าฝันอีก ก็ว่าได้รับแล้วอยู่สุขสบายดี เครื่องนุ่งห่มก็มีบริบูรณ์สมบูรณ์ กราบขอขอบพระคุณมหาบพิตรเปรตว่า อันนี้ก็บอกให้ฟังทุสะนะโส มันแม่นอีหลีอยู่บ่มันกันเปรตได้อยู่บ่ แต่เฮาเกิดมานี่ก็ อายุ80ปีจะเต็มไปแล้วนี่เนี่ย บ่ทันมีเปรตมาขอส่วนกุศลจักเทื่อได้เลยเนี่ยก็เลยบ่ท่องแต่ก็จำได้อยู่นะ จำได้อยู่ในคำว่าทุสาทะโสเนี่ย แต่จริงๆแล้วก็ทุสานะโสผู้ใดย้านเปรตย้านผีหลอกย้านหยังเอาไปจำไว้ในทอง ทองไข่ก็บ่ทองได้ ก็ทองทองไว้ทองอยู่เรื่อยๆ ทองอยู่บ่เศร้าจนจิตสงบพอการทองเป็นสมาธิก็ได้ทุสานะโสเนี่ย บริกรรม แทนที่ที่ว่า พุทโธแทนที่สิดูลมหายใจออกเข้าออก แทนที่ที่ ว่าสัมมาอรหังก็บ่ว่าละว่าทุสานะโส จมอย่างฉันทำสมาธิก็สงบได้คือกันเด้นะผู้ใดบ่ ท่องจักเทื่อนี่ก็บ่รู้จักดอก ที่ผู้ท่องนี่ก็ทำให้เกิดความสงบได้ ดูลมหายใจเข้าออกก็ทำความสงบได้ ว่าพุทโธก็ทำความสงบได้ สัมมาอรหังก็สามารถทำความสงบให้แก่ใจได้ ผู้ใดอยากท่องก็เอาไปท่องกันได้ การแสดงธรรมในมื้อนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่กาลเวลา ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลาย จงทุกประการเทอญ